หน้านี้นะครับเรามีการประกาศเชิญชวนคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
ก็คือจัดโครงการอุปสมบทหมู่แล้วก็ปฏิบัติธรรมเนกขัมมะนะครับ
ค่ะ
ร่วมกันเทิดพระเกียรติวันพ่อแห่งชาติ และก็เป็นโอกาสพุทธชยันตี 2,600 ปีนะครับ
งานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพิธีนั้นได้จัดขึ้นที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเริ่มตั้งแต่เย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วค่ะนายศรัณย์
ครับ ครับ
วิรุตมวงศ์กรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 เป็นประธานจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกรวยถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจากนั้นผู้อุปสมบทซึ่งมีพนักงานช่อง 7 ร่วมอุปสมบทด้วย 12 คนนะคะขอขมาต่อบุพการีและประธานค่ะก็ได้มีการมอบผ้าไตรและอัฐบริขารให้กับบุพการีของนาคก่อนเข้าสู่พิธีปลงผมนาคและพิธีเทศสอนนาคนะคะ
ครับ ครับ
และวานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นพิธีแห่นาคด้วยรอบพระอุโบสถ3รอบก่อนพระอุปัชฌาย์ทำพิธีอุปสมบทพระใหม่12รูปและเชิญประธานถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ก่อนภัตตาหารเพลนะคะและให้บุพการีและญาติถวายเครื่องอัฐบริขารแก่พระใหม่12รูปรวมทั้งมีผู้สนใจปฏิบัติธรรมเนกขัมมะรักษาศีล8อีก150คนด้วยค่ะ
เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ
ค่ะ
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 เขาจัดโครงการอุปสมบทหมู่แล้วก็ปฏิบัติธรรมเนกขัมมะเป็นปีแรกนะครับเพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 85 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 80 พรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร 60 พรรษาและก็ในโอกาสที่สถานีของเรานี่นะครับก้าวสู่ปีที่ 46 นะครับ
ต้องบอก